หน่วยการเรียนรู้ที่ 9 ชนิดของคำ 1. คำนาม คำที่ใช้เรียกคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ต่างๆ ทั้งที่เป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต แบ่งได้ 4 ชนิด ได้แก่ คำนามสามัญ คำนามวิสามัญ คำอาการนาม และคำลักษณนาม 2. คำสรรพนาม คำที่ใช้แทนคำนาม แบ่งออกเป็น 5 ชนิด ได้แก่ คำบุรุษสรรพนาม คำสรรพนามแยกฝ่าย คำสรรพนามชี้เฉพาะ คำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะ และคำสรรพนามถาม 3. คำกริยา คำที่แสดงอาการ การกระทำ หรือสภาพของคำนามหรือคำสรรพนาม แบ่งได้ 2 ประเภท ได้แก่ คำกริยาที่มีหน่วยกรรม และคำกริยาที่ไม่มีหน่วยกรรม คำกริยาที่ควรรู้จัก ได้แก่ 1. คำกริยาสกรรม กริยาที่ต้องมีหน่วยกรรม 2. คำกริยาอกรรม กริยาที่ไม่ต้องมีหน่วยกรรม 3. คำกริยาต้องเติมเต็ม กริยาที่ต้องมีหน่วยเติมเต็ม 4. คำวิเศษณ์ คำที่ทำหน้าที่เป็นหน่วยขยายกริยา 1. คำวิเศษณ์ที่บอกเวลา 2. คำวิเศษณ์ที่แสดงการถาม 3. คำวิเศษณ์ที่บอกปริมาณ 4. คำวิเศษณ์ที่บอกความชี้เฉพาะ 5. คำบุพบท คำที่ปรากฏหน้านามหรือสรรพนามเพื่อบอกความสัมพันธ์อย่างใดอย่างหนึ่งกับคำข้างหน้า 1. คำบุพบทที่บอกความสัมพันธ์เกี่ยวกับสถานที่ 2. คำบุพบทที่บอกความสัมพันธ์เกี่ยวกับเวลา 3. คำบุพบทที่บอกความสัมพันธ์เกี่ยวกับการเป็นเจ้าของ 4. คำบุพบทที่บอกความสัมพันธ์เกี่ยวกับความประสงค์หรือสิ่งที่มุ่งหวัง 5. คำบุพบทที่บอกความสัมพันธ์เกี่ยวกับการเป็นเครื่องมือที่ใช้ทำ 6. คำบุพบทที่บอกความสัมพันธ์เกี่ยวกับการเป็นผู้รับ 6. คำเชื่อม คำที่ใช้เชื่อมคำ วลี หรือประโยคต่อเนื่องกัน 1. คำเชื่อมที่เชื่อมคำกับคำ 2. คำเชื่อมที่เชื่อมประโยคกับประโยค 3. คำเชื่อมที่เชื่อมอนุประโยคกับมุขยประโยค 7. คำอุทาน คำที่เปล่งออกมาเพื่อบอกอาการ หรือความรู้สึกของผู้พูด เช่น ชโย โอ๊ะ เอ๊ะ